ครับผมวันนี้เราจะมาทำบล็อกสำหรับ ใส่ถ่านชาร์จแบตลิเธียมไอออนนะครับ16850นะครับโดยใช้วัสดุที่เราเหลือใช้นะครับเอามาประกอบเป็นบล็อกนะฮะ ตัวนี้จะเป็น แบตลิเธียมไอออนนะครับผม16850นะครับ ผมจะทำบล็อก ไว้สำหรับชาร์จถ่านนะครับผมโดยที่เรา DIY ขึ้นมาเองนะครับ นี่ครับอันนี้คือผมประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ทีนี้เรามาเช็คแบตลิเธียมไอออนนะครับ แบตก้อนนี้นะครับวัดได้อยู่ที่ 3.59 โวลต์นะครับผม จากนั้นผมก็จะระบุขั้วบวกนะครับแล้วก็ขั้วลบห้ามต่อผิดนะครับผมเพราะว่าเราทำเป็น ที่สำหรับใส่ถ่านชาร์จนะครับ คือขั้วบวกเราเข้าตรงนี้นะครับ ปึ๊บนะครับผม จากนั้นผมก็จะไปเอาแผ่นแผงวงจรนะครับ เป็นของ power bank เก่านะครับผมจะเอามาชาร์จนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คอีกรอบนึงนะครับว่าไฟมันวิ่งมาไหมกับปากคีบตัวนี้นะครับ โอเควิ่งมาแล้วนะครับ นี่ครับผมก็จะเอาตัวนี้นะครับสายสีแดงเข้ากับสายสีแดงสายสีดำเข้ากับสายสีดำนะครับ ผมแกะมาจาก power bank เก่านะครับแผงวงจรตัวนี้นะครับ เราจะใช้วัสดุที่เราเหลือใช้เท่านั้นนะครับคลิปนี้นะครับ ผมชาร์จได้ประมาณสัก15นาทีนะครับผมก็มาทำคลิปต่อ เปอร์เซ็นต์ของแผงวงจรมันก็ระบุไว้ว่า 64% นะครับ เราก็ไม่ทราบนะครับว่า กระแสหรือว่ากำลังไฟฟ้าในแบตลิเธียมก้อนนี้ละเท่าไหร่นะครับเราจะมาเช็คกันดูพร้อมๆกันเลยนะครับผม 3.59 นะครับทีนี้เราชาร์จประมาณสัก15นาทีก็ 3.86 นะครับผม แสดงว่าชาร์จเข้าจริงแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับผมครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม